คณะ ICT มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ วันนี้มาในนามของสำนักบริการวิชาการนะคะแล้วก็มีทีมมาที่เมื่อกี้คุณหมอกรุณาเอ่ยนามแล้วมีอาจารย์ณัฐนันท์นะคะอาจารย์อัศวินอาจารย์พิมพ์นะคะซึ่งวันนี้จะอยู่กับทุกท่านทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะคะแล้วก็มีทีมงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังรวมถึงรผด้วยนะคะวันนี้ที่มาร่วมงานกับเราก็อย่างที่คุณหมอแจ้งเมื่อกี้นี้นะคะขออนุญาตจริงๆวันนี้เรามีอาจารย์พิมพ์น่ารักมากเลยเตรียม handout ไว้ให้นะคะมันเป็นกรอบที่ทุกท่านจะต้องพิจารณา ที่ให้อ่านนำแล้วก็จะมีส่วนของความแตกต่างของวิทยุที่เราใช้อยู่เป็นอนาล็อกนะคะวิทยุดิจิทัลแล้วก็วิทยุออนไลน์ซึ่งส่วนของความหมายและความสำคัญจะแตกต่างกันนะคะเดี๋ยวทุกท่านฟังเพื่อนๆให้ความเห็นไปก็อ่านตามไปด้วยนะคะแล้วก็ช่องว่างสองช่องด้านหลังเนี่ยค่ะถ้าใครคิดอะไรได้นะคะเขียนเลยว่า 25 ประเด็นที่เป็นกรอบอำนาจที่กสทช.เนี่ยดูแลเราอยู่มันตรงไหนที่เราอยากเสริมบ้างนะคะตรงนั้นแค่เอาอันนี้มีประโยชน์มากวันนี้ขอบคุณอาจารย์พิมพ์มากเลยนะคะที่เรียนให้ งั้นดิฉันในนามของมหาวิทยาลัยศิลปากรก็ขอบพระคุณคุณหมอนะคะที่ให้ความไว้วางใจเป็นปีที่3แล้วปีนี้ที่ให้เรามาช่วยรวบรวมข้อมูลนะคะปีนี้อาจารย์พิมพ์ตั้งกรอบไว้ที่ Line Scorecard ว่าเราจะดูแลเรื่องของการทำงานทั้งหมดของกสทช.
31 ตุลาคม 2566 ไมด้าจังหวัดกาญจนบุรี
ก็อยากได้ข้อมูล ทุกอย่างเลยที่ทุกท่านพูดออกมา เราจะเก็บเอาไว้ไปประมวลผลนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่สละเวลาขอบคุณ
ขอขอบพระคุณ